ข้อที่ 4 นะคะ จงพิจารณาว่าข้อมูลจากสถานการณ์ต่อไปนี้ เป็นข้อมูลประถมภูมิหรือข้อมูลทุติยภูมิ ข้อที่ 1 นะคะ ชูใจดาวน์โหลดข้อมูล ความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้บริการ e-banking ของผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามออนไลน์ที่ตนสร้างนะคะ เป็นข้อมูลที่ชูใจนะคะ เก็บข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อมูลปฐมภูมิ ต่อไปข้อที่ 2 ปิติดาวน์โหลดข้อมูลราคาหุ้นจากเว็บไซต์ www.sec.or.th นะคะ ข้อนี้เป็นการใช้ข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เขาได้เก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ ต่อไปข้อที่ 3 มานีโทรศัพท์สอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนนะคะ ข้อนี้ก็มานีเป็นคนเก็บรวบรวมข้อมูลเองนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลปฐมภูมิ